ข้อปืนเผาจ้ำหนังคอตัดตัดจุ่มพองหลงมติคอรมอเมื่อวันที่เก้าเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่น ลาดว่าพี่น้องเจออันยึดใบไว้ซีไอและไว้พาสปอร์ตสีแดงนั่น จุ่มพ่องลงฝ่ายแห่งการลงปองจึงเมืองไทยเตะขึ้นต่อปันวีซ่าและไว้ขว้างเหตุการณ์เพียงสองปีพี่น้องแห่งการอันเจอใส่วีซ่าและไว้ขว้างเหตุการณ์เต็มหมดอายุนั่นเตมีอยู่สองจุ่มจุ่มที่หนึ่งเตหมดในอ่อนตั้งวันที่สามสิบเอ็ดเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จุ่มที่สองเตหมดตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม ถึงวันที่สามสิบเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันลำลองสุดมันแต่พี่น้องแห่งการเฮาแต่ไรฟังต้วย หนึ่ง อายุพาสปอร์ต สอง วีซ่าเฮาแต่หมดเมื่อไหร่ตาต่อไรนั่นอายุพาสปอร์ตเฮาค่ะแต่ไรมีนำเหลือหนึ่งปี และอายุวีซ่าเฮาค่ะแต่ไรมีนำเหลือเก้าสิบวัน อันนี้เป็นข้อมูลตอนตาพี่น้องแห่งการเจออ่ำไปเข้าประกันสังคมไรมีคักตอนเจ้าหือเฮาค่ะมาหับถ่อมจ้อมกันค่ะ
อ๋อค่ะเหมยสูงค่ะ แซนการอันเจออ่ำเข้าประกันสังคมไรในเตมีแมวาน การผูกซ้อม การต่ำง่า การเล่นสัตว์และการโจเข้าจ้ากว่าเจ้าในค่ะ เย้าในก็ที่เป็นข้อมูล ตอนดาบพี่น้องแห่งการอันนำไปเข้าประกันสังคมไรคักตอนไล่ต่อวีซ่าและพาสปอร์ตมันเตมีอยู่ หนึ่ง นายจ้างกว่ายืนเซียนจือตีจุ้มจัดหางาน สอง ลูกจ้างกว่ากดแจดป้ายอยู่หลีตีเสียงการเจ้าจ่ายอยู่หมอกห้าร้อยบาท สาม ลูกจ้างก่อต่อวีซ่าตีตอมอตีแลเสียงการเจ้าจ่าย หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เขาเตตอกปันตาหนึ่งปีจอมหนังเขาแทบตัดปองในมีศูนย์อยู่ไรในเมืองไทยสองปีก้อยกาเขาเตตอกปันหนึ่งปีเหลือหนึ่งปอกก้อยข้อที่สี่ลูกจ้างก่อต่อว่าขว้างเหตุการณ์ ตีจุ้มจัดหาการตีเสียงการเจ้าจ่าย หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ว่าเหตุการณ์มีอายุสองปี ข้อที่ห้าสืบเหตุว่าห้าพ้องป้าอยู่หลี ตีเลยเสียงการเจ้าจ่าย สามพันสองร้อย บาทเจ้าเลยตาสองปี ก็ว่าแห่งการแซนเสื้อในอ่ำเข้าประกันสังคมไร ข้อที่หก กว่าเหตุเวอร์ว่าเหตุการณ์สมาร์ทการ์ดอำนั้นเวอร์ซีของมีการเจ้าจ่ายแปดสิบบาท เย้าก็กว่าเหตุดีอำเภอ แทงอันหนึ่งก็ เป็นการประกัน เพราะเหตุการณ์จอมกรมบัญชีจึงกรมบัญชีที่เอาปุนพ่อนจ่ายปันการประกันเสื้อใน พอเจ้าปอเล่งก็เร็ว กว่าเหตุปันแต่ปอเล่งเตไลจ่ายปันการประกัน หนึ่งพัน ต่อหนึ่งก็ ในก็เป็นคักตอนต่อพาสปอร์ตและวีซ่าตอนดาพี่น้องแห่งการซื้ออำไปเข้าประกันสังคมเลยค่ะ